สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักหลังเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Nine of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเครดิตทางการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น จะดีขึ้นจะมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนวางแผนนะครับที่จะทำธุรกิจกิจการต่างๆ อยากจะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งนะครับเพื่อไปลงทุนอาจจะหยิบยืมคนที่เรารู้จักญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งในการทำเรื่องที่จะขอกู้ยืมเงิน จากทางสถาบันการเงิน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับความช่วยเหลือจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับท่านใดที่จะขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้าน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติภายในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอน ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆนั้น จะมีผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หากที่ผ่านมานั้นธุรกิจการค้าการขายมันนิ่งมันเงียบเหลือเกินนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนนั้น จะมีโอกาสได้ผลกำไร จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา คนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆนั้น หลายๆท่านนั้นบอกว่าติดดงติดดอยมานาน แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนนั้น จะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีและก็ปังมากๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปีของผม จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีเดือนมิถุนายนนั้นถือว่าเป็นเดือน 6 แล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นช่วงกลางปีแล้ว หลายๆท่านที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาดูว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ติดต่อเข้ามาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ไพ่ใบนี้บ้างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Magician หากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นว่าเป็นรูปของผู้ชาย ด้านบนศีรษะของผู้ชายคนนี้เป็นเครื่องหมายเลข 8 แนวนอน นี่คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเอง มือด้านขวาถือกระทาปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ลงมาบนดิน ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะเป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมาอย่างโลกมนุษย์ ฉะนั้นตัวท่านเองจะมีเซนส์แรง จะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามแต่มีโอกาสที่จะมาปรากฏในความฝัน เช่นฝันแม่น หรือว่าอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นอะไรกับตัวท่าน คล้ายๆกับว่ามันมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง มาเตือนมาบอกล่วงหน้านั่นเองนะครับ และไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ถ้าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภก็หมายถึงมีโอกาสที่จะมาจากความฝันนั่นเอง ก็ให้เชื่อความฝันของตัวท่านไว้บ้างนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้น จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เช่นเริ่มงานใหม่ บางทีบางท่านนั้นเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ หรือไม่ก็คือเพิ่งเรียนจบมา สอบได้งานใหม่ก็เลยจะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ บรรยากาศที่ทำงานใหม่ๆ ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือไม่บางทีบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเข้ามาอย่างยาวนาน อยากจะออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือว่าจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ บางทีอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อน หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับสายที่เราเรียนมา เช่นเรียนจบมาด้านหนึ่ง อาจจะได้ทำงานอีกด้านหนึ่ง ไม่ตรงกับสายที่เราเรียนมา แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ ไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นทางด้านของธุรกิจการงานที่จะดีแล้วก็ถูกโฉลกมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายน คือธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเนี่ยจะดีมากๆ เช่นคนที่เปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บ หรือว่าขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของผู้หญิง หรือว่าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับนะครับ ร้านให้เช่าชุดทั้งหลายพวกนี้นะฮะ คนที่ทำงานอยู่ในคลินิกเสริมความงามต่างๆ พวกนี้ก็จะดีแล้วก็มีความโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจการงานด้านนี้ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านก็หมายความว่า ผู้ที่เกิดราศีกันนั้น ในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนนี้ คุณผู้หญิงอาจจะได้ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามในร่างกายของท่าน หรือว่าบางทีบางท่านนั้น อาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวใหม่ หลายๆคนนะครับจะหันมาดูแลเอาใจใส่ เกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาของท่านมากขึ้น ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่7ไม้เท้าไพ่7ไม้เท้านั้นตีความหมายได้ว่า กรณีที่ผู้ที่เกิดราศีกันท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่นะครับในช่วงที่ผ่านมาขอให้ตัวท่านเองนั้นออกไปหางานไปสมัครงาน จะได้งานใหม่ภายในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับคนที่มีการสอบแข่งขันเพื่อเข้างานคนที่มีการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการถ้ามีไพ่7ไม้เท้าก็หมายความว่าจะสอบได้สอบผ่านนะครับหรือในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นกำลังจะสอบแข่งขันเพื่อที่จะปรับตำแหน่งต่างๆบางทีตำแหน่งมันมีน้อยแต่ว่าคนที่ปรารถนานั้นมีเยอะแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกันถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายแม้จะมีคู่แข่งถ้าหากว่ามีไพ่7ไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีแนวคิดมีกลยุทธ์มีวิธีการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะโดดเด่นมากๆทั้งชายและหญิงเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆคนที่ทำงานรับราชการมีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีมีบริวารเพิ่มมากขึ้นบางท่านนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้อาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้คนที่เป็นนักการเมืองชาวราศีกันบอกได้เลยว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นมากๆมีโอกาสนะครับที่จะได้ตำแหน่งสำคัญทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าธุรกิจการงานของท่านการค้าการขายต่างๆของท่านนั้นจะดีขึ้นมากๆในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆอีกอย่างหนึ่งคนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงของเจ้านายไม่ใช่ดวงลูกน้องนั่นเองนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้จะมีความโดดเด่นสำหรับคุณผู้ชายแต่ว่าดวงชะตาของคุณผู้หญิงชาวราศีกันนั้นก็จะมีความโดดเด่นไม่แพ้กันแม้ว่าจะเป็นหญิงแต่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี้คือไพ่สี่ดาบเป็นรูปของคนนอนนิ่งๆนั่นเองนะครับก็หมายความว่าธุรกิจการค้าการขายในช่วงที่ผ่านมามันนิ่งสนิทเลยสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันอยู่ๆพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปนะครับไม่รู้ว่าจะมีลูกค้ามาจากไหนมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาโอกาสที่ตัวท่านเองนั้นจะขายดิบขายดีบอกได้เลยนะครับว่าดีมากๆเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่การงานต่างๆได้ค่อนข้างดีนั่นเองส่วนท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ถ้ามีไพ่ใบนี้ส่วนท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ถ้ามีไพ่7ไม้เท้าก็หมายความว่าจะได้งานใหม่ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงเดินออกไปสมัครงานไปหางานนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นจะโดดเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันที่ทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างทั้งหลายพวกโลหะทั้งหลายพวกเครื่องจักรกลขายรถยนต์มือสองขายรถจักรยานยนต์มือสองในลักษณะแบบนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกันตัวท่านเองมีไพ่หนึ่งไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่หนึ่งไม้เท้าก็หมายถึงว่า ปัญหาอุปสรรคของท่านค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความเข้มแข็งอดทนถ้ามีการวางเป้าหมายอะไรเอาไว้อย่าท้ออย่าถอดใจแม้ว่ามันจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในระยะแรกขอให้ตัวท่านเองนั้นจงฟันฝ่าและในที่สุดแล้วมันจะประสบความสำเร็จตัวท่านเองนั้นจะได้รับการยอมรับได้รับคำชื่นชมจากคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานในลักษณะแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้มันตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะประสบความสำเร็จได้บางทีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆหวังพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นเป็นดวงชะตาของคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้นช่วยเหลือคนอื่นนั้นได้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเห็นบุญเห็นคุณเราสักเท่าไหร่นั่นเองครับมันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกันต้องระมัดระวังเพราะว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8นี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นต้องเดินทางหรือแม้กระทั่งการเดินการเหินการทำกิจกรรมประจำวันต่างๆพวกนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดการขับรถขับราในช่วงของฤดูฝนเวลาฝนตกเนี่ยทัศนวิสัยต่างๆในการมองเห็นก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็ให้ระวังถนนลื่นด้วยนะครับมันมีโอกาสที่จะก่ออุบัติเหตุได้โดยง่ายกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนไม่ควรกระทำนั่นเองนะครับ แต่เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วผมอยากจะแนะนำให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นได้หาโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้ควรที่จะหาโอกาสไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าในช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะทำบุญต่างๆตามความเชื่อของท่านก็ได้ เช่นบริจาคโลหิต หรือว่าบริจาคเกี่ยวกับพวกโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์เช่นปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ไม่แน่นะครับถ้าหากว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจนอกจากที่จะไม่ก่อให้เกิดเหตุใดๆแล้วเขาอาจจะให้โชคให้ลาภกับผู้ที่เกิดราศีกันก็ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่1นี่นะครับเครดิตทางการเงินของท่านจะดีขึ้นหากว่าตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะได้ทุนมาลงทุนนะครับหรือว่าต้องการอยากจะไปหยิบยืมเงินใครสักก้อนหนึ่งแม้กระทั่งการทำเรื่องในการขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับคนที่ขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านก็จะได้รับการอนุมัติภายในเดือนมิถุนายนนั่นเองส่วนไพ่9เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่2ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ไพ่ใบนี้คือไพ่โชคลาภทางการเงินการค้าการขายของท่านนั้นจะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามามีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาในลักษณะแบบนี้หรือไม่บางทีบางท่านนั้นก็คือจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา จากใครสักก้อนหนึ่งก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้น ถ้าวางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถท่านจะได้บ้านจะได้รถจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนถ้าในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นยื่นกู้ไปแล้วนะครับขอสินเชื่อไปแล้วในลักษณะแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ทั้งบ้านทั้งรถนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับคราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่3ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่3ถ้วยก็หมายความว่าชาวราศีกันท่านใดที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองส่วนท่านใดที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยนั้นยังจะส่งผลดีต่อคู่รักชาวราศีกันที่แต่งงานไปนานแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทนี่นะครับตัวท่านเองนั้นจะสมหวังจะได้รับข่าวดีในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่3ถ้วยนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันจะมีโอกาสได้จัดงานรื่นเริงสังสรรค์งานรวมญาติต่างๆในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีกันถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งเป็นคนกว้างขวางเป็นคนที่มากบารมีอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็คือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของความรักด้านไม่ดีให้ระวังไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อยคุณผู้ชายที่เกิดราศีกันนั้นก็อาจจะไปมีก้งมีกิ๊กอาจจะไปติดต่องานหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ตัวคุยกันไปคุยกันมาคลิกในลักษณะแบบนี้ทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นก็อาจจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วพูดง่ายๆก็คือว่าจะมีกิ๊กมีกั๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับในกรณีที่เป็นคุณผู้หญิงชาวราศีกันถ้าหากว่ามีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ดวงเมียน้อยถ้ามีผู้ชายมารักมาชอบมาจีบในช่วงนี้ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งนะครับเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะไม่บอกท่านให้ระวังไว้ด้วยว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ครับไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มท่านใดนะครับที่มีคนรักคู่รักอยู่แล้วแต่ไปแอบมีกิ๊กมีกั๊กให้ระวังนะครับว่าเคราะห์หามยามซวยถูกจับได้มันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงมีโอกาสที่จะเลิกรากันได้ฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วต้องรู้จักพอนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ